สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่นี้คือเบนิกอยนะครับ เบนิกอยผมเลี้ยงมาน่าจะประมาณสักสองเดือนนะครับ จากไซส์แค่ประมาณ ยี่สิบเซนได้มั้งครับ ตอนนั้นลืมวัดแต่ก็ประมาณ ยี่สิบ ได้ครับ ตัวเล็กครับ ของไดนิชินะครับ เบนิกอย ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากตัวหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเกล็ดของเขานะครับ สังเกตเกล็ดของเขามันเหมือนมีเป็นเขาเรียกว่าข้าวโพดนะครับ แต่ที่ตักวันนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับเบนิกอยตัวนี้ของผมนะครับ ซึ่งทำให้ผมตกใจมาก นั่นก็คือตาเขานะครับ เป็นลักษณะโปนออกมา เพิ่งเป็นวันนี้เลยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร และไม่รู้ว่าจะรักษายังไงนะครับ หุ่นกำลังดีเลยนะครับ เพราะว่าผมอัดอาหารเร่งโตนะครับ แต่ตานี่สิครับ สังเกตเห็นได้เลยนะครับ ว่าตาเขาโปนออกมา ซึ่งผมไม่ไม่รู้นะครับ ว่าเป็นเพราะอะไร ตกใจเลยนะครับ เมื่อเช้าให้อาหารปลาปกติตัวอื่นไม่เป็นไรนะครับ แต่ตัวนี้ตาโปน เกิดอะไรขึ้นเอ่ย จะรักษายังไงดี ตอนนี้ไซส์นะครับ เดี๋ยวนะครับ ก็ไม่ได้จับวัดลำบากนิดนึงครับ น่าจะประมาณ สามสิบ เซนได้แล้วนะครับ สามสิบ เซน ไซส์ สามสิบ เซนนะครับ ใครรู้วิธีรักษารบกวนหน่อยนะครับ เบนิกอยตาเขาโปนออกโปนออกมานะครับ สังเกตเห็นชัดเจนนะครับ ตาเขาจะโปนออกมาเห็นไหมฮะไม่กินอาหารนะครับ เมื่อเช้าไม่กินอาหารไม่ออกมากินเลยนะครับ รบกวนผู้รู้นะครับ วิธีการรักษา เบื้องต้นผมว่าจะใส่เกลืออ่อนๆไว้ก่อนนะครับ แยกเขาออกมา ใส่เกลืออ่อนๆ ก็น่าตกใจนะครับ เป็นปลาที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งรบกวนผู้รู้นะครับ ว่าจะรักษายังไงดี ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ